สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้พบกันอีกแล้วกับรายการสอนตัดผมฟรี ชมฟรีทุกวันไม่มีเงื่อนไขนะ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณป้าจิ๋วนะครับอยู่สายไหม สะพานใหม่กทมนี่เองนะครับก็อนุญาตให้ ช่างใหญ่ถ่ายวิดีโอนะสอนตัดผมลง YouTube ถ้าคุณป้าไม่อนุญาตคลิปนี้ไม่เกิดขึ้นนะครับก็ต้องยกเครดิตให้คุณป้าให้คุณป้าอายุมั่นขวัญยืนกินอิ่มนอนหลับรอดพ้นจากโควิด สิบเก้า เฮงเฮงรวยรวยนะครับก็ขอให้อายุยืนทั้งสองร้อยปีนะ ลูกหลานครอบครัวก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับวันนี้นะครับคุณป้าออเดอร์มาว่า อยากจะตัดทรง Twiggy สั้นๆหน่อย จะได้สบายหัวหน่อยนะช่วงนี้ก็ล็อกดาวน์เป็นวันที่สามแล้ว นะครับก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะ ก่อนที่จะตัดผมก็ให้ลูกค้าล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับร้าน barber ร้านซาลอนเตรียมนะครับที่จะให้ลูกค้าได้ฉีดได้วัดอุณหภูมินะให้ลูกค้าใส่หน้ากากอนามัยช่างก็จำเป็นที่จะต้องใส่หน้ากากอนามัยนะ ใช้แล้วก็ทิ้งนะครับหน้ากากอนามัย นะครับก็ save ตัวเองนะครับให้รัดกุมนะ เนื่องจากอะไร เนื่องจากชั่วโมงนี้ติดโควิดกันไม่เยอะหรอกวันละหมื่นกว่าคนเอง มีเมื่อวานนี้ลดลงมาเหลือ แปดพัน กว่านะ นะครับก็หลับตาคุณป้าฉีดพ่นแอลกอฮอล์ ไปที่ศีรษะลูกค้านะ วิธีตัดนะครับทรง Twiggy หรือว่า short basic cut มีหลายวิธีนะครับแต่ช่างใหญ่จะตัด advance ให้ให้เพื่อนๆได้ชมมาเลย นะครับให้เห็นหน้างานดิบๆเลยนะครับเนี่ย ช่างใหญ่ไม่แบ่งผมด้วยนะ นะครับช่างใหญ่จะยกนะครับความทุยขึ้นมาระดับไหน นะครับกลางใบหูนะ กลางใบหูก็พอแล้วนะครับ แล้วก็อะไรแล้วก็คว้านหู คว้านหูมีจรนิดหน่อยนะครับ สระผมมาแล้วนะครับเนี่ย ก็ ฉีดน้ำซ้ำลงมานิดนึง นะครับเราไปซับแห้งเกินไปก็ไม่ได้มันจะจะคีบผมไม่ไม่แน่นนะไม่อยู่นะครับ มันจะหลุดนั่นเอง นะครับ นะครับ ข้างหน้า เราตัดเลยตัดหาฐานข้างหน้าก่อนก็ได้ นะครับ เราจะตัดเท่าไหร่ก็ได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้ก็ได้แต่ผมจะตัดให้อะไรสั้นหน่อย ตัดเลยข้างหัวเลย ผมมันชอบวิ่งหนีกันไกลแล้วก็อะไร หวีล็อกไว้ตัด นะครับ โค้งตัดโค้งหน่อย เนื่องจากอะไร เนื่องจากขมับเนี่ยมันจะมีความโค้งนะ แล้วก็ยกขึ้นเลยนะครับ ตัดตรงๆเลย หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ หวีเสยมา ด้านหลังนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ใกล้ได้อยู่นี่ เก้า แล้วก็หมุนกลับมานะครับ แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แถวที่สาม แถวที่สี่โค้งนิ้วเยอะๆหน่อย แถวที่ห้า แถวที่หก โค้งลงนิดนึงครับ แถวที่เจ็ด ใกล้ได้อยู่นี่ แถวที่แปด แถวที่เก้า แถวที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามกลับมาอีก หนึ่ง สอง สามก็หมุนลงครับ ชั้นที่สาม สอง หนึ่ง หวีลงมา ตัดไปเลยครับโค้งนิ้ว โค้งๆตามต้นศีรษะ ป้าเอามือกดไว้ หวี หวีเข้าหาหูนะครับแล้วก็ตัดเลย หวีไปข้างหน้า ตัดเลย จอนมันยาวไปก็เก็บออก ตัด over scissor comb cut ตัดผมบนหวี พับหัวลง ตัดหนึ่งยกสองยกสาม หวีเข้าหาหู เลยตีนผมก็เก็บออกซ้อๆสายตาเพ่งเล็งไปที่ปลายกรรไกรเส้นผม พับหัวลงตัด ชั้นที่อะไร ชั้นที่สาม ชั้นที่สอง ชั้นที่หนึ่ง ครับ มาเรื่อยๆ ชั้นที่อะไรสาม สอง หนึ่ง สาม สองหนึ่ง คว่ำหวีลง นะครับแล้วก็อะไรเก็บ ตัดออกไป หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ลงลงครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ถอยออก หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ถอยออก แข้ง ออกไปก่อนเออ หนึ่งสองสาม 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 ชั้นที่อะไรสาม สองแล้วก็อะไร หนึ่ง ชั้นที่สาม สองแล้วก็อะไร หนึ่ง สามสอง หนึ่ง หวีลงมาหาหู ตัดเลย สามสองหนึ่ง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หวีไปข้างหน้าตัด หวีเข้าหาหู ที่เหลือก็ตัด บริเวณจรนะครับเนี่ย เราเก็บให้บางเลยนะครับ ก็ออกหน่อยมันยาวไป ยาวเป็นเอวิสเกินไป นะครับ เก็บ แต่งให้สวยงามแต่ไม่ได้ตัดให้เหมือนผู้ชายนะ ตัดให้เป็นผู้หญิงนะครับ ค่อยๆซ้อ เก็บตีนผมหน่อยนะนิดเดียว เดี๋ยว ข้างหลัง ทูบผมขนอ่อนตัดออก หวีลงมาตัด หวีหาหูแล้วเก็บ ขนอ่อน กรอบทรงให้สวยงาม รูปผม แต่งเป็นรูปตัวอะไร แต่งเป็นรูปตัว ยู นะครับแต่งไปเลย คุณป้าออเดอร์มาว่าเอาสั้นๆนะ ถ้าตัดรองทรงได้ก็ตัดไปเลยคุณป้าบอกแต่ว่าช่างใหญ่ ตัดไปทวิกกี้ สั้นซอยสั้นนะง่าย มันตัดได้ผู้หญิงผู้ชายนะ นะ เห็นไหมยาวๆเนี่ย ตัด ใช้มุมบริเวณซ้ายซอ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 ออก ตัดออกหวีหาหู ค่อยๆเก็บออกนะ แต่งให้สวยงาม ไม่สวยก็แต่ง แต่งจนกว่าจะสวยอ่ะลูกค้ารีบก็เรื่องของเขา ในเมื่อมาอยู่ในมือเราแล้วเราก็ต้องเอาให้สวยสุดฝีมือไปเลย นะครับความหวีลง เก็บออกมา พลิกหวีขึ้น ตวัดขึ้นไปนิดนึง แต่งให้เป็นอะไร แต่งให้เป็นตัว วี หน่อยนะครับ แต่งออกนะครับบริเวณนี้ลดความหนาออก ดิพอยต์ ชุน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 ออกตรงนี้บริเวณนี้นะครับ ครับ ตรงนี้ชุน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 ออก ทำซิเซอร์ออก หน้าที่ของปัตเตอร์เลียนหมดแล้ว ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของอะไร เป็นหน้าที่ของกรรไกรนะครับ ลิฟ ลิฟขึ้นไป บังคับทุยให้มันขึ้นไปอยู่ระดับกลางใบหูนะอยู่ระดับนี้ นะครับ ทิ้งโค้งมันจะสวยงามนะ มันถึงจะไปสู้กับคู่แข่งเขาได้ คุณจะเอาอะไรไปสู้คู่แข่งเขาอ่ะ คุณก็ต้องเอาความทุยความเนียบ ความละเอียด ตัดแล้วอยู่ทรงได้ยาวสามเดือน นะครับไปสู้กับคู่แข่งนะ คุณถึงจะรอดนะครับสถานการณ์ตอนนี้ มันต้องสู้กันด้วยเทคนิคสู้กันด้วยฝีมือนะ ใช่ไหมคุณป้า ชั่วโมงนี้มันถึงจะรอดนะ เปิดร้านข้าวแกงกันต้องสู้กันด้วยทำเลและฝีมือเลย ทุกวันนี้ทำเลก็เป็นรองแล้วตอนนี้ใครมี ออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น Grab Food Line Man Panda ใช่ไหมที่ เขาส่งอาหารนะครับ ทำเลก็เป็นรองแล้ว ใครอร่อยหน้าตาดี ราคาย่อมเยาเขาก็กินร้านนั้นนะ ตัดผมเหมือนกัน ตัวนี้ก็เนี่ยตัวนี้หนา half scissor กลับหลังเลย นะครับ สอยๆสอยๆนะครับแอบมองนิดนึง ดูกระจกแวบๆว่าซ้ายขวา balance ไหม ตรงไหนที่มันยังดีดๆอยู่นะครับตัวนี้ black กับ white นะคืออะไร ดำกับดำกับขาวนะตัวนี้ดำใช่ไหม ดำแล้วมันดูมันหนาทึบนะ แล้วค่อยๆยกเข้ามาลด ตอผมมันออกนะเห็นไหม ดู สวยงามแล้วมาดูตรงไหนอีก ตรงนี้นะครับสามสองหนึ่งมาเลย นะครับสามสองหนึ่ง ตัดจากบนลงล่างนะครับตัดจากบนลงล่าง ทีนี้ เป่าพอเป่า ผมคุณป้านะพอเป่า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 ไปเนี่ยผมมันก็จะเป็นเป็ดขึ้นมาเลยนะ ตรงนี้จะทำไงถ้ามันเป็ดขึ้นมานะ นะครับเราก็จะเข้าไปอะไร ลด ความกระเดิดมันออกมานะครับด้วยอะไร พอย นะครับ ค่อยๆพอยนะที่ปลายผมที่มันกระเดิดนะครับ นิดเดียวนะอย่าเยอะนะเดี๋ยวทุยหายอีก อย่าตัดมามันนะ นะครับ นะครับโค้งนิ้ว นิดนึง ตรงไหนที่มันมีความกระเดิดก็ค่อยๆเก็บออกนิดเดียว สโตรคัทหน่อย ถอยออก มาดูผมส่วนบนนะ ผมส่วนบนหนาใช่ไหม หนาแล้วก็ทำไง ตรงไหนหนา stroke cut ไปเลย stroke cut ลดความหนาเอาหน่อย หยิบเฉพาะช่องไหนที่มีความหนานะครับ stroke cut ความทุยได้แล้วอะไรเหลืออะไรความผิวสวย ความนุ่มความ soft ความเบา จัดให้ลูกค้าเลยไม่ต้องลูกค้าสั่งนะ นะครับ เพราะอะไรเราเป็น professional แล้ว ถ้าเราจะไม่เป็นเราก็แอบแอบ ลงเทคนิค ลงเทคนิคตรงนั้นตรงนี้ half scissor back scissor slide freehand นะครับ backhand cutting อย่างเงี้ย rolling cut ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น ใส่ลงไป ครับลด ที่มันเป็นเป็ดลดลงไป นะ ทำให้เป็นสอนหมดเปลือกแล้วเนี่ย นะครับ หวีเอาเศษผมออก นะ เดี๋ยวทำเยอะเดี๋ยวผมบางถามลูกค้านะว่าเป๋ข้างไหนคุณป้าบอกว่าเป๋มาข้าง ซ้ายนะครับซ้ายลูกค้านะ แล้วก็หมุนเลย หมุน ได้ย้ำโคน ให้คนมันยกตัวขึ้นมาหน่อย นะครับ ข้างๆนี่เป่าๆรูดๆไปเลย นะครับข้างหลัง หมุน หมุนลงมา หมุน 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 เป่าๆ เป๋ไปด้านนู้นซ้ายหน่อย เป่าขึ้นมา ได้ย้ำโคน เป่าไป นะครับ ปิดลมร้อนเปิดลมเย็นนะครับ ไล่ความร้อนออก ออกจากศีรษะลูกค้านะครับ ให้ลูกค้ารู้สึก ร้อนแล้วก็หนาว หาแว็กหอมๆแพงๆใส่ให้ลูกค้า ควักมาสัก หนึ่งเม็ดถั่วเขียวนะ นะครับไม่ต้องใส่เยอะนะ ก็นวดไปที่ฝ่ามือ ไม่ต้องกลัวเสียทรงนะ ขย้ำไปเลยนะครับขย้ำไป นวดนวดนวดไปเลยนะ มือเบาๆนะอย่ามือแรงนะ นะครับขย้ำไปเลยให้แว็กมันเข้าไปในเส้นผมไม่ซึมซับเข้าไปนะ นะครับแล้วก็อะไร โกยโกยมาด้านไหนโกยโกยมาด้าน ซ้ายของลูกค้านะครับ ลูบไปเลย ลูบเบาๆเหมือนลูบหัวตัวเอง นะครับ ลูบปฏิจรนะครับ ดึงจุดจรซ้ายขวาเท่ากันไหมนะครับดู นะครับ เขาเรียกว่าเซตผมด้วยมือนะ finger ถ้ามันถ้ามันเสยมาหลังบ้านมันลู่ลมเกินไปนะ เราก็ดึงกลับไปหน่อยเนี่ย มันเป็นเทคนิคนะเนี่ย เราต้องมีพื้นฐานการเรียนผมเกล้ามา มันก็จะช่วยให้จัดทรงการยกกระบัง ไดยกโคนนะครับ เก่งขึ้นนะ ดึงมาเลย ดึงมาด้านหลังเลยประสานกันเลย นะครับ ก็หาชมยากนะผมสามสีสี่สีเนี่ย นะครับถ้าเป็นแมวก็เป็นแมวนะครับ แมวสามสีสี่สีเนี่ยแพงนะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วนะป้านะ หายาก ต้องไปดูชมรมรักแมวนะป้านะ ถึงจะได้ดูของดีนะครับ ก็ จัดทรงเลยนะครับแว็กตรงไหนไม่ดูมันยังไม่สะใจก็ใส่นะครับใส่ลงไปเนี่ย จัดให้เป็นธรรมชาติอ่ะ ให้เป็นเป็นอะไร เป็นธรรมชาติแบบ เหมือนเราไม่ได้ตั้งใจที่จะเซตนะให้มัน ตรงไหนที่มันแยกๆแล้วก็เซตไป นะครับ จัดทรงไป ครับจัดไป ประดิษฐ์ประดอยอยู่นั่นน่ะ ใช่ไหม ดูกระจกด้วย ดู balance ซ้ายขวานะว่า ตรงไหนมันบวมตรงไหนมันไม่สวยมันมันชี้ นะครับก็ใช้กระจกพี่เลี้ยงนะ ในการที่จะให้ทรงผมมันอยู่ทรงนะหลับตาคุณป้าฉีดสเปรย์นะครับ ฉีดไปไหน เอาฝ่ามือบังศีรษะลูกค้าแล้วฉีด ฉีดไปเลย นะครับให้ละอองมันลงนะ นะครับฉีดลงไป จับอย่าให้มันมีช่องว่างนะ ถ้ามีช่องว่างก็ พรางช่องว่างนะ ไม่ต้องไปให้เห็นศีรษะลูกค้าหรอก เราเป็นช่างเราคิดแทนลูกค้าไปเลย ตรงไหนที่มันไม่สวยไม่งามจัดเลย นะครับ อยากจะตัดผมได้ราคาอยากมีชื่อเสียง นะครับ ตัดให้ละเอียดนะ แพงไม่ว่าขอให้สวยขอให้ถูกใจนะครับจำคำผมไว้นะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับเอานำเอาเทคนิคความรู้ที่ช่างใหญ่มอบให้ฟรีๆไม่มีเงื่อนไขนะ เอาไปต่อยอดไปสร้างงานสร้างอาชีพ นะครับศูนย์ฝึกวิชาชีพสารพัดช่างโรงเรียนเสริมสวย สถาบันสอนตัดผมเปิดไม่ได้ก็ดูฟรีออนไลน์ไปนะเรียนรู้ไปอย่าหยุดที่จะตัดผมนะครับ ยังไงพวกเราก็ต้องตัดผมอยู่แล้วแหละ นะครับ ก็ขอให้ลูกศิษย์ช่างใหญ่ทุกคนรอดพ้นจากโควิด สิบเก้า พี่น้องประชาชนก็ขอให้มีกำลังใจสู้ชีวิตนะครับ กว่าช่างใหญ่จะตัดผมได้ขนาดนี้ใช้เวลาไม่นานหรอก ยี่สิบห้า ปีเอง ช่างใหญ่กว่าจะเข้าใจกว่าจะทะลุปูโป่งนะครับเรื่องอะไร เรื่องการออกแบบดีไซน์ทรงผมทรงทวิกกี้ทรง short basic cut ทรงนุ่นทรงนี่ทรงนั่นนะครับ หลับตานะวันนี้ก็ หวังว่าทุกท่านคงจะ มีความสุขกับการสอนตัดผม ฟรีนะเห็นไหมได้ความทุย ทุยไปถึงแยกคปอเลยเลยลำลูกกาไปอีกเห็นไหม ความทุยนะเอาให้มันชัดๆไปเลย เอาให้มันขาดลอยนะ การตัดผม มันถึงจะสู้กับคู่แข่งเขาได้ถึงจะมีลูกค้านะครับถึงจะเรียกราคาได้นะวันนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ